มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนเซอร์ไพรส์มากพระเอกตัวท็อปโผล่เยี่ยมหมวดบุ๊ค
ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ
จากกรณีหมวดบุ๊คร้อยตรีเกียรติวงศ์สถาวรประสบเหตุเหยียบเข้ากับระเบิดของฝั่งกัมพูชา ขณะนำชุดปฏิบัติการรบพิเศษเข้าเคลียร์พื้นที่ปราสาทตาควายและเคลียร์เส้นทางเพื่อเปิดทางให้กับกองรบพิเศษกรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์ร31 รอจนสามารถยึดพื้นที่เนิน 350 ได้สำเร็จนะคะล่าสุดพระเอกชื่อดังเอสกัณทพงษ์เดินทางไปเยี่ยมถึงโรงพยาบาลพร้อมร้องเพลงให้ฟังข้างเตียงคนไข้พร้อมทั้งพูดขอบคุณหมวดบุ๊คขอบคุณที่น้องยอมเสียสละตัวเองให้กับคนไทยและประเทศชาตินะครับน้องเป็นวีรบุรุษครับโดยทางด้านเพจ Facebook ได้มีการเผยโมเมนต์พร้อมด้วยแคปชั่นระบุว่ากำลังใจพลังใจท่ามกลางชาวเน็ตบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าดูไปน้ำตาไหลไปเลยทีเดียวค่ะ พระเอกตัวจริงเยี่ยมวีรบุรุษขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ขอบคุณที่น้องยอมเสียสละชีวิตตัวเองให้กับคนไทยและประเทศชาตินะครับน้องเป็นวีรบุรุษครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ